Our first fighter from
คู่ที่ 3 ของ เด็ดมวยเดือดวันนี้ครับ
the blue corner.
ไปดูคู่นี้กันครับพิกัด 58 กิโลกรัม
He is 18 years of age, 172 centimeters tall, with a record of 23 fights, 17 wins, representing Iran. Please put your hands together for Mohammad Sadeghi.
นักชกจากอิหร่านครับโมฮัมหมัดซาเดกี วัย 18 ปีสูง 172 เซนติเมตร
จากประเทศอิหร่านครับ อายุ 18 ปีครับ ชกมาแล้ว 23 ไฟต์นี่คือโมฮัมหมัด ซาดากี
ในทีมงานของ K1 มวยไทยยิมครับนี่ถือว่าเป็นนักมวยฝีมือดีคนหนึ่งเลยครับ จับตาดูให้ดี
และคู่ชกของเขามุมแดงครับ อายุ 19 ปีครับ จากขอนแก่นประเทศไทยครับ สูง 170 เซนติเมตรครับ ชกมาแล้วถึง 56 ไฟต์ชนะ 44 ขอเสียงปรบมือให้เพชรผามานไดมอนด์98 from Thailand 19 years of age from Khon Kaen, Thailand. This is เพชรผามานไดมอนด์
นักสู้จากจังหวัดขอนแก่นนะครับเพชรผาม่านไดมอนด์ 98เอวบางร่างน้อยเหลือเกินครับ
98 และกรรมการของคู่แรกครับ ขอเชิญคุณธนพัฒน์เสือแก้ว
จากนครสวรรค์ครับธนวัฒน์เสือแก้ว19 18ครับ170กับ172นะครับ
วันนั้นเสียงกองเชียร์จากอิหร่านครับ เชียร์โมฮัมหมัดซาดิกี นำไปก่อนครับซาดิกีครับแข้งขวาเพชรผาม่านนี่แฮะ อย่าไปดูเชิงนานครับซาดิกีนี้เป็นนักมวยฝีมือดีครับจังหวะดีครับอาวุธออกได้สวย
แล้วหุ่นแบบนี้นี่กระดูกล้วนๆนะครับไม่มีไขมันเลยครับ แม่เตะแทงรวบเตะแทงรวบมาแบบลูกซ้อมครับซาเดกี นิ่งๆครับเพชรผาม่านเอาครับเลือกเอาครับ โอ้ยมีศอกซ้ายหน้าหักครับ <laughs> เสียงตะโกนขวายาวไปซี่ขวายาวไปซี่ เดี๋ยวดูครับจะมาตามใบสั่งได้หรือเปล่านะครับ
โอ้โหแข้งขวาหนักๆแต่ว่าซาเดกีนี่ไม่สนใจครับ เอาชายโครงรับเกี่ยวแล้วก็คืน
ส่วนใหญ่แล้วสไตล์แบบนี้นี่ผ่านการต่อยมวยไทยสมัครเล่นมาเยอะนะครับ turn pro มาเป็นรูปแบบมืออาชีพโอ้ยหักงวงอัยราก็เห็นนะครับนี่ครับ ฝึกอย่างไรไปทุกลูกเหมือนกันครับชาวต่างชาติ
ถือว่าเป็นเด็กมีของทั้งคู่นะครับวัยไล่เลี่ยกันนะครับ19กับ18ไม่ได้ห่างกันมากมาย พาประเจียดหล่นลงมาครับ แข่งซ้ายไปครับยังติดบัง ขวาตรงครับ โอ้ยฮุกซ้ายสวยครับเพชรผาม่าน แต่โดนแล้วยังเฉยๆครับซาเดกี โอ้ดูท่าแกจะชอบวงในเลยครับโมมาซาเดกีครับ ชวนเพชรผาม่านทะเลาะวงใน สับล่างไปทีนึง หลุดครับ
ต้องขยันขยับหน่อยนะครับเพชรผาม่านอย่ารับเยอะนะครับ กระทุ้งก็ต้องกระทุ้งให้กระจายเลยครับ น่าจะตีเปาะหนึ่งกระชากทีหนึ่งหักเหลี่ยมทีหนึ่งนี่ไม่ได้นะครับ เน้นเรื่องของอาวุธครับอ้าวนี่แหละครับโดนลูกคมเหมือนกันครับเหลี่ยมตัวก็มีครับ นักมวยจากอิหร่านซาเดกี โอ้โหเอาระแข้งบังคนเตะกระเด็นครับสังเกตดูนะครับนี่ครับ ประโยชน์ของการบังเก็บอาวุธครับ
พยายามจะปักศอกนะครับซาเดกี ได้ทุกรูปแบบนะครับรำศอกเข้ามาแล้ว โอ้ยงัดศอกครับโดนนะครับเพชรผาม่านครับก่อนหมดยก โอ้คู่นี้จับตาดูให้ดีเลยครับ ฝีมือดีทั้งคู่อยู่ที่จังหวะเลยครับ
ไม่มีกลัวจริงๆทีมอิหร่าน ดูครับใช้ศอกแล้วก็รวบเลยครับ นี่ครับ เพชรผาม่านจะตีนี่บิดกระชากครับบาทาลูกพักครับถีบเต็มหน้า
ต่างคนต่างงัดครับศอกลูกนี้ แต่ว่ามีเติมเต็มนะครับโมมาซาเดกี ชมกันต่อครับยก2ครับเด็ดมวยเดือดครับวันนี้รูปแบบของมันระทึกใจครับ สองคู่ที่ผ่านไปโอ้โหอุณหภูมิหัวใจนี้เต้นแรงครับเลือดลมสูบฉีดดีครับมาดูกันต่อเลยครับคู่นี้
แม่แต่ว่าเจอเข่าเข้าไปอ้าวทำท่าจะสะดุ้งโหยงเหมือนกันครับ
เดินลุกไล่เข้าไปแล้ว
ครับบี้แล้วครับเพชรผาม่านต้องเร็วแล้วครับ จะทำอะไรต้องเร็วแล้ว คิดช้าทำช้านี่ไม่ได้การแล้วครับ เพราะว่าซาเดกีนี่คล่องดีเหลือเกินนะครับ สไตล์กึ่งสมัครเล่นเลยครับ ประเภทฉกฉวยตีหัวเข้าบ้านวนออกข้างครับ
แบบนี้คนดูชอบนะครับออกอาวุธกันต่อเนื่องโอ้ยแบบอยู่ไม่อยู่ครับเข่า
อ้าวนี่แหละครับนี่แหละครับนี่แหละครับลูกเสียบเสียบลูกเสียบมาแล้วลูกเสียบมาแล้ว เสียบเพื่อชัยชนะโยนเข่าลอยสองชั้นไม่โดนนะครับแทงแม่งยังไม่แทงนี่แกลอยใช่แล้วครับซาเดกีซาเดกี
โอ้โหถึงน้องจะไม่ใช่ลูกชิ้นแต่พี่ก็ขอเสียบนะครับทางด้านของเพชรผาม่านบอกเข้าไปครับ โอ้โหเพลงข่าวตอนนี้ครับบรรเลง อยู่ไม่อยู่ครับโอ้โหดูลากมาตีลากมาเสียบนิ่มไม่นิ่มครับ
เอาละครับเอาละครับ ทำยังไงก็ได้ให้คุณตาด้านหลังนึงสะดุ้งเลยครับนะครับ เชียร์มันดีเหลือเกินครับ อาการของคนมวย อาการของคนเชียร์มวยต้องมีตัวลอยต้องมีตัวโยนเอาเสียบเพื่อชัยชนะเสียบเพื่อชัยชนะโดนปัดขา
โอ้โห
นี่ครับต้องเครื่องติดเร็วเร็วอย่างนี้ครับถึงจะสนุกครับ ไม่นั้นแต่งองค์ทรงเครื่องและชาวต่างชาติเอาไปฟาดหมดแล้วครับ
โอ้โห
เจอหมัดเจอ ศอกเข้าไปหงายท้องหงายเก๋ง
แม่งัดศอกเข้าไปครับซาเดกีครับไม่กลัวซะด้วย แหมพี่ไปน้องมาน้องมาพี่คืนเลยครับคู่นี้ เดินเข้าไปต่อครับเพชรผาม่าน ปักศอกเข้าไปซาเดกีปักศอกอีกทีนึงโอ้ยจะเอาให้เพชรผาม่านแตกให้ได้ครับแต่ว่าเพลงข่าวมาแล้วครับเพชรผาม่านครับภาค2ดวลเข้าไปเสียบเข้าไป อัดเข้าไป
เอาครับ นักสู้จากเมืองหมอแคนดินแดนไดโนเสาร์นะครับเมืองขอนแก่น นักกีฬาทีมชาติเยอะแยะมากมายครับ หนึ่งในนั้นก็สมรักคำสิงห์ครับเหรียญทองประวัติศาสตร์มาแล้วโอ้ดูด้านหลังดูด้านหลังครับแม่ ที่นั่ง VIP ไม่นั่งแล้วครับตอนนี้
หันไปมองพี่เลี้ยงครับซาเดกีงัดศอกอีกทีหนึ่ง เพชรผาม่านพยายามจะงัดคืนครับ โอ้โหตอนนี้ครับพยายามจะรวบวงในเลยครับเพชรผาม่านครับแต่ว่าซาเดกีนี่ใช้ศอกเป็นตัวรับเลยครับ
ขวามาแหม มือมันเก่งก้างเก่งก้างครับเอาครับ พูดง่ายๆวงนอกกับวงในครับ ได้ไหมทีบีดานก็โบกให้เดินเบิร์นเดินเดินเอาเดินแล้วต่อย เพชรผาม่านดอกเดินมาเลยครับผมชอบไม่ต้องไล่ผมชอบ โอ้ยกนี้ตีได้น้ำได้เนื้อขึ้นครับ
ชุ่มฉ่ำชุ่มโชคไปด้วยกันทั้งคู่เลยครับหมดยกที่2โอ้หน้าผากแดงๆเลยครับโมฮัมหมัดซาเดกีนี่เดินร่องแรงร่องแรงเข้ามุมเลยครับ นี่ก็เลือดกำเดามีซึมๆครับ
อ้าวหางคิ้วก็มีเลือดนะครับทางด้านของเพชรผาม่าน
ไปดูภาพช้าครับโอ้โหดูครับหนุมานข้ามลงกาไม่ถึงครับแต่ว่าต่อเนื่องครับเข่าโอ้โห ซาเดกีนี่เห็นเข่านี่ต้องโก่งตัวหนีเลยครับ
วงในซาดิกีบอกว่าขอเอาตัวรอดให้ได้ครับ เอาตัวรอดเป็นยอดดีครับมา โอ้โหนี่ครับบอกหักซ้ายหน้าลูกนี้หรือเปล่าครับปักศอกเติมเข้าไป หางคิ้วของเพชรผาม่าน ด้านขวานั้นมีเลือดซึมๆมานิดนึงครับ นั่นนะครับแตกเลยครับแต่ไม่เยอะครับ แต่ว่าลูกเสียบได้แม่ไว้ใจได้ครับเพชรผาม่านเอาแล้วครับลุ้นกันต่อครับ อันสุดท้ายยกสุดท้ายใครขยันใครทำคู่ต่อสู้ให้บอบช้ำมากที่สุดครับ
โอ้โหคู่นี้ต้องบอกว่าดุเดือดจริงๆครับยกหนึ่งจนถึงยกนี้เอาละครับสงครามวงในเริ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหเตะครับพับนอกแรงจริงๆครับซาเดกี เพชรพม่าก็พยายามจะสู้ในนะครับ แหมช่วงแรกช่วงต้นน้ำก็ยังถือว่าแรงดีอยู่ครับโมฮัมหมัดซาเดกี เดินบุกเข้าไป แหมแรงดีต้องดีให้ตลอดนะครับเพชรผาม่าน บุกต้องบุกให้ตลอดโอ้โหเข้ามาเจอเข้ารับครับศอกไปอีกเอาอย่านิ่งครับเพชรผาม่านครับ
อ้าว โอ้ซาดิกีนี่แกขยันจริงๆนะครับ แล้วเร่งได้ตลอดนะครับ ดูจะเริ่มจะแผ่วๆเหมือนกันครับเพชรผาม่านแม่ เร่งได้ยกเดียวหรือเปล่าครับนี่ครับเวลาที่เหลือเอาละครับโอ้ยดูครับศอกหักขวา แทงซ้าย วางแข้งขวา
แม่โ
ล้มอย่างนี้ไม่มีปัญหานะครับไม่ใช่มวย5ยกไม่ใช่มวย5 4 3 2ครับ
หนกแก้มซ้ายดูเหมือนว่าจะมีปริๆนะครับโมฮัมหมัดซาเดกี
ขยันจริงๆครับซาเดกีดูครับ โอ้เห็นชัดเจนครับนี่ครับเคาะซ้ายลำตัว สับต้นขาทีต่อที
โอ้กัดฟันก่อนๆแล้วครับเพชรผาม่านครับ
โอ้หมดเลยครับดูแล้วหมดนะครับ แม
แห่
ไปเล่นท่ายากอีกเอา ไปเลยครับ
โอ้โห
โอ
ฝันสองอีกเอ้า
้ทั้งบ้านทั้งที่ดินไปแล้วครับฤทธิเดชยั่วเลยครับ แม่กระตุ้นน้องเลยครับดูครับ โอ้โหดูครับ
แข้งขวา
แม่ยกสองยังเสียบดีๆอยู่เลยครับ โอ้ยมองหน้าพี่ฤทธิเดชแล้วเอาไงดีลูกพี่ ใจมันไปครับแต่ว่ากายมันอาจจะขยับช้าหน่อยครับลูกพี่ครับ
โอ้โหช่วงปลายยกครับยังไงดีครับ บุกดีเหลือเกินครับโมฮัมหมัดซาเดกี
โอ้ยเกลี้ยงเลยครับคุณมารุตอย่างนี้เขาเรียกหมดถังครับ นี่แหละครับ3 ยกไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่า9 นาทีนั้นใส่กันเต็มๆนะครับ
แม่ยังไงครับ
โอ้โห
ซาจานบอกไม่ต้องเข้าแล้วครับ โอ้โห
นี่แหละครับ รับวัฒนธรรมกลิ่นอายคนไทยมาเยอะเหมือนกันครับบางทีบางครั้งชาวต่างชาติ
โอ้โห เข่าครับลูกนี้อัดไปเต็มๆ
โอ้ด้านล่างนั้น พี่เลี้ยงนั้นยอมรับอาการไปแล้วนะครับโอ้ย
แหม
หมดถังเลยครับ ถ้าขับรถก็ชีวิตตกขีดแดงแล้วนะครับนี่ครับ
เดินตาลอยเลยครับ
ฤทธิเดชครับ
ดูภาพช้าครับนี่ครับวงในครับโมฮัมหมัดซาเดกี ไปกระชากมา โอ้โหบวกศอกกันครับ ถือว่าเป็นนักมวยที่ฝีมือดีทั้งคู่ครับได้ใจแฟนมวยไปเลย เตะเข้าครับโอ้โหยัดเข้าไปชายโครงครับแต่ว่าโดนเกี่ยวล้มลงไป โอ้โหเข่าซ้ายครับลูกนี้ครับ ต้องก่อนเลยครับเพชรผาม่าน
และสำหรับผู้ชนะของเราในวันนี้ Ladies and gentlemen, and the winner is the blue corner.
และเป็นลูกขยันของโมฮัมหมัดซาเดกีครับเอาชนะคะแนนเพชรผาม่านไดมอนด์98ไปได้ครับ